ครับ กราบเรียนท่านพี่น้องประชาชนที่ติดตามทางไลฟ์นะครับแล้วก็ทางพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้จะเป็นการแถลงข่าวเรื่องนโยบายสร้างเศรษฐีเงินล้านวันละ9คนครับเราจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนแล้วก็เป็นไปตามหลักวิชาการนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่านโยบายนี้เป็นนโยบายสำคัญของพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายสำหรับการทำให้วิสัยทัศน์ที่จะเปลี่ยนประเทศไทยให้กลายเป็นประเทศที่มีรายได้สูงผ่านทางนวัตกรรมและเทคโนโลยีเนี่ยสามารถเป็นไปได้จริงนะครับโครงการนี้เป็นการจูงใจให้คนเข้าระบบครับสร้างฐานข้อมูลเพื่อกลับมาสร้างเศรษฐกิจมูลค่าสูง พรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นในการสร้างแรงจูงใจในเชิงบวกนะครับคือ positive reinforcement นะครับมากกว่าการใช้การบังคับหรือการลงโทษครับ เพื่อดึงประชาชนเข้าสู่ระบบนโยบายนี้จึงไม่ใช่การแจกเงินแบบให้เปล่าครับแต่เป็นการใช้ความหวังนะครับเป็นการให้ ความหวังกับการเป็นเศรษฐีเงินล้านเนี่ยเป็นแรงจูงใจให้ประชาชนเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลของรัฐด้วยความสมัครใจ เป้าหมายสูงสุดคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านข้อมูลครับหรือ Data Infrastructure ที่แข็งแรงนะครับเพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยกลับมาพัฒนาเศรษฐกิจเป็นเศรษฐกิจมูลค่าสูงและจัดการเรื่องของสวัสดิการให้แม่นยำนโยบายสร้างเศรษฐีเงินล้านวันละ9คนคืออะไรนะครับก็คือนโยบายที่เปิดโอกาสให้คนไทยมีสิทธิ์ลุ้นเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ทุกวันวันละ9รางวัลรางวัลละ1ล้านบาท นโยบายนี้ออกแบบมานะครับเพื่อหาเงินให้รัฐครับ สร้างระบบสวัสดิการที่ยั่งยืนทำฐานข้อมูลที่เรียกว่า Big Data โดยใช้การลุ้นรางวัลเป็นเครื่องมือจูงใจให้ประชาชนเข้าสู่ระบบภาษีและระบบฐานข้อมูลของรัฐ วิธีการก็คือสุ่มรายชื่อจาก2กลุ่มครับรัฐบาลจะสุ่มรางวัลทุกวันโดยแบ่งเป็น2กลุ่มหลักดังนี้ครับกลุ่มแรกคือการสุ่มรางวัลจากเลขใบเสร็จนะครับจำนวน5รางวัล สำหรับประชาชนทั่วไปที่ซื้อสินค้าและบริการครับเพียงแค่ขอใบเสร็จจาก <coughs> เพียงแค่ขอใบเสร็จรับเงินหรือ e-receipt จากร้านค้าเนี่ยโดยไม่จำกัดมูลค่าขั้นต่ำ ก็สามารถมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลได้นะครับกลุ่มที่2นี่เป็นกลุ่มที่สุ่มจาก ข้อมูลเลขบัตรประชาชนนะครับจำนวน4รางวัลโดยแบ่งออกเป็น4กลุ่มครับเราจะดึง4กลุ่มนี้เข้าสู่ฐานข้อมูลของรัฐให้ครบถ้วนกลุ่มแรกคือเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนกลุ่มที่2คืออาสาสมัครต่างๆไม่ว่าจะเป็นอสมอสส กู้ภัยทหารผ่านศึกอพปรแล้วก็ชรบเป็นต้นนะครับกลุ่มที่3คือกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกินกว่า60ปีขึ้นไปและกลุ่มสุดท้ายคือประชาชนผู้ยื่นแบบภาษีทุกคนนะครับ <coughs> จุดประสงค์หลักของนโยบายครับก็อย่างที่ได้เรียนนะครับมีหลายข้อนะครับจะอธิบายโดยละเอียดทีละส่วนนะครับข้อที่1ก็คือการจูงใจให้คนเข้าระบบภาษีครับ ปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจนอกระบบในไทยเนี่ยใหญ่มากมูลค่ามากกว่า9ล้านล้านบาทนะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลจากธนาคารโลกซึ่งไทยเนี่ยใหญ่เป็นอันดับ14ของโลกเป็นอันดับ2ของอาเซียน การที่รัฐไม่สามารถเก็บภาษีจากเศรษฐกิจส่วนนี้ได้นะครับทำให้ไทยขาดรายได้ไปมหาศาล ขาดข้อมูลการค้าขายที่แม่นยำ เสียโอกาสในการพัฒนาประเทศ โมเดลในต่างประเทศแล้วก็เรื่องของตัวเลข return on investment นะครับตัวเลขความคุ้มค่าการลงทุน นโยบายนี้มีโมเดลความสำเร็จจากต่างประเทศมาแล้วนะครับ เช่น ในบราซิลเป็นต้นนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือที่ไต้หวันนะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มรายได้ภาษีได้เฉลี่ยถึง 20% เมื่อดูความคุ้มค่าของการลงทุนฐานภาษีมูลค่าเพิ่มปัจจุบันของไทยอยู่ที่ 9 แสนล้านบาทครับ หากนโยบายนี้ช่วยการจัดเก็บได้ คิดในแง่แบบค่อนข้าง conservative เนี่ยนะครับได้สัก 20%เท่าไต้หวันนะครับ รัฐจะมีรายได้จัดเก็บ ในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ต่ำกว่าประมาณ 2 แสนล้านบาทนะครับ ในขณะที่ต้นทุนของนโยบายเงินรางวัลวันละ 9 ล้านบาทเนี่ยรวมแล้วอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อแลกกับรายได้กลับคืนมาหลักแสนล้านบาท การลงทุนหลักพันล้านเนี่ยผมว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ เรื่องที่2ครับการสร้างฐานข้อมูลหรือ Big Data ข้อมูลนี้จะไปต่อยอดอะไรต่อบ้าง หัวใจสำคัญ คือการนำคนเข้าระบบเพื่อสร้างฐานข้อมูล แล้วนำข้อมูลไปต่อยอดนโยบายอื่นๆให้มีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดนะครับ เช่น กลุ่มเกษตรกรครับ ปัจจุบันเนี่ยมีแรงงานภาคเกษตรที่อยู่นอกระบบถึง 11 ล้านคน นโยบายนี้จะผลักดันควบคู่ไปกับนโยบายอื่นๆของพรรคเพื่อไทยที่ได้ประกาศไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการพักหนี้เกษตรกร 3 ปี การประกันกำไรสินค้าเกษตรที่ 30% คูปองปุ๋ย เรื่องของ cold chain logistics เรื่องของ e-commerce สัญชาติไทย ข้อมูลที่อยู่ในการลงทะเบียนเหล่านี้จะทำให้รัฐมีข้อมูลเชิงลึกว่าเกษตรกรไทยอยู่ที่ไหนนะครับ แปลงปลูกขนาดเท่าไหร่ ปลูกอะไร ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นรากฐานของเกษตรแม่นยำหรือ precision agriculture ที่ภาครัฐจะใช้สนับสนุนสินค้าเกษตรได้ถูกตัวและถูกวิธี ยกระดับภาคเกษตรไปสู่เศรษฐกิจมูลค่าสูง ตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของข้อมูล demand supply ครับที่แม่นข้อมูลเหล่านี้ที่แม่นยำเนี่ยจะช่วยให้รัฐสามารถบริหารจัดการไม่ให้สินค้าเกษตรล้นตลาดทำให้นโยบายการประกันกำไรสินค้าเกษตร 30% ทำได้จริงโปร่งใสและมีประสิทธิภาพ ข้อมูลด้านผลผลิตที่รัฐรู้ล่วงหน้ายังจะถูกเชื่อมโยงกับนโยบายอย่างเช่นเรื่องของ Cloud Kitchen นะครับและเรื่องของ Cloud Kitchen แล้วก็เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เพื่อให้หน่วยงานรัฐรับซื้อผลผลิตจากภาคเกษตรโดยตรงในราคาที่เป็นธรรม รวมถึงการบริหารจัดการระบบ Cold Chain Logistics เพื่อกระจายสินค้าสดไปทั่วประเทศ ข้อมูลสภาพดินที่ได้มาก็จะถูกนำไปเชื่อมโยงกับนโยบายปุ๋ยสั่งตัดและคูปองปุ๋ย เพื่อให้ประชาชนใช้ปุ๋ยได้ตรงกับความต้องการของสภาพดินและลดต้นทุนที่ไม่จำเป็นลงไป กลุ่มอาสาสมัครครับ เช่น อสม อสส ชรบ อพปร ทหารผ่านศึกนะครับ นอกจากเป็นการตอบแทนความเสียสละแล้วเนี่ย คนกลุ่มนี้รัฐยังต้องการฐานข้อมูล ทะเบียนประวัติที่ถูกต้องครับ ทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เช่น การปฐมพยาบาล เช่น การดูแลผู้ป่วยติดเตียงเป็นต้น พื้นที่ปฏิบัติงานจริง สถานะการปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ พร้อมทั้งสร้างระบบสนับสนุนเพื่อเพิ่ม skill ให้กลุ่มอาสาสมัครเหล่านี้ทำงานเชิงรุก ทั้งด้านสาธารณสุข การบรรเทาสาธารณภัย สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราลดภาระแพทย์ ลดภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุข และจัดการพื้นที่ในยามที่เกิดภัยพิบัติต่างๆ ก็จะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ กลุ่มถัดไปครับคือกลุ่มผู้สูงอายุ ยังมีผู้สูงอายุที่ยังอยู่ในระบบแรงงานอยู่ถึง 5.1 ล้านคนนะครับ แต่ 4.4 ล้านคนในนี้เป็นกลุ่มที่อยู่ในระบบแรงงานนอกระบบนะครับ เราต้องดูแลเพื่อรองรับสังคมสูงวัยครับ ข้อมูลที่แม่นยำเช่นเรื่องของสุขภาพ ภาระหนี้สิน ทักษะ ประสบการณ์ทำงานในอดีต จะช่วยให้รัฐสามารถเพิ่มทักษะให้ผู้สูงอายุที่มีประสิทธิภาพ ได้มีประสิทธิภาพได้มีศักยภาพขึ้น ข้อมูลทักษะจะถูกนำมาจับคู่กับงานที่เหมาะสม เพื่อให้เราสามารถดูแลผู้สูงอายุได้อย่างทั่วถึง ดึงศักยภาพของผู้สูงอายุที่ยังแข็งแรงกลับเข้าสู่ตลาดแรงงาน เพื่อให้เกิด Active Aging Society ขึ้นนะครับ กลุ่มที่ 4 คือกลุ่มผู้ยื่นแบบภาษีเงินได้ครับ เป็นการจูงใจให้คนยังอยู่ในระบบภาษีและดึงดูดคนใหม่ๆ ข้อมูลด้านรายได้ในสายอาชีพต่างๆ จะช่วยให้รัฐและเอกชนมองเห็นจุดอ่อน และพัฒนาในจุดที่แข็งที่ควรสนับสนุนต่อไป ข้อมูลนี้ยังจะช่วยส่งเสริมโครงการอย่างเช่นโครงการคนไทยไร้จนครับทำให้รัฐสามารถดำเนินนโยบายในการเติมเงินให้ผู้มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนที่ 3,000 บาทต่อเดือนได้อย่างแม่นยำ ไม่ตกหล่นและก็ไม่รั่วไหลไปยังคนที่ไม่จนจริงนะครับ ข้อมูลอาชีพที่ได้มาก็จะช่วยให้รัฐเห็นภาพรวมของตลาดแรงงานว่าสาขาอาชีพใดรายได้ดี สาขาอาชีพใดต้องการการสนับสนุน เพื่อวางแผนผลิตกำลังคนให้ตรงกับความต้องการของภาคเอกชนต่อไป กลุ่มใบเสร็จครับ ที่มาจากการที่ประชาชนทั่วไปซื้อสินค้าที่ออกใบเสร็จ ข้อมูลในการจับจ่ายใช้สอยแบบเรียลไทม์ผ่านเรื่องของ e-receipt เนี่ยจะบอกได้ว่าสินค้าอะไรขายดี สินค้าอะไรขายราคาเท่าไหร่ และมีการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในพื้นที่ใด เป็นการดึงร้านค้าที่อยู่นอกระบบให้กลับเข้ามาอยู่ในระบบครับ เพราะข้อมูลนี้จะช่วยดึงให้เพราะ SME และร้านค้าต่างๆเนี่ยจะถูกแรงกดดันจากพี่น้องประชาชนที่ต้องการลุ้นโชคเนี่ยนะครับให้เขาเข้าสู่ระบบภาษีของเรา เป็นการเพิ่มฐานภาษีและเพิ่มรายได้ให้รัฐอย่างมหาศาล การจัดการค่าครองชีพ รัฐก็จะมีเหมือนกับมีตาทิพย์ครับ ที่เห็นข้อมูลร้านค้าทั่วไปทั่วประเทศทันที หากพื้นที่ไหนราคาสินค้าแพงผิดปกติ รัฐก็จะสามารถเข้าไปจัดการได้อย่างทันท่วงทีนะครับ การจัดสรรงบประมาณในอนาคต ข้อมูลความหนาแน่นของการจับจ่าย จะช่วยให้รัฐรู้ว่าย่านไหนคนเยอะ เศรษฐกิจคึกคัก เพื่อการจัดสรรงบประมาณที่เกิดประสิทธิภาพ เราก็จะสามารถบริหารจัดการเช่นถนน รถเมล์ไฟฟ้าเนี่ยเพื่อลงไปได้ถูกที่และคุ้มค่าที่สุด การสนับสนุน SME ในอนาคต ร้านค้าที่เข้าระบบจะได้รับการสนับสนุนเทคโนโลยี Point of Sale ครับ POS นะครับ และก็เรื่องของ Digital Starter Pack อย่างฟรีจากรัฐ เพื่อบริหารจัดการร้านเนี่ยจะได้ปรับปรุงไปสู่การบริหารอย่างมืออาชีพต่อไป ประเด็นที่ 3 ครับ เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันด้วยนะครับ การสร้างรัฐบาลดิจิทัลเนี่ยเพื่อแก้คอร์รัปชันจำเป็นต้องมีข้อมูลครับ การดึงประชาชนเข้าระบบจะช่วยสร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data ที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ ตัวอย่างเช่น หากประชาชนช่วยกันขอใบเสร็จเพื่อชิงโชค เราจะได้ฐานข้อมูลจริงมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่บริษัทแจ้งกับทางภาครัฐนะครับ ถ้าบริษัทไหนแจ้งว่ามีรายได้มหาศาลแต่ในระบบกลับไม่มีข้อมูลใบเสร็จลูกค้าเลยนะครับ ก็ตั้งข้อสังเกตได้ทันทีครับว่าอาจจะเป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อการฟอกเงินเป็นต้นนะครับ ข้อมูลนี้จะทำหน้าที่เหมือนกล้องวงจรปิดทางด้านการเงิน เพื่อช่วยชี้เป้าให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบคนโกงได้ถูกตัว โดยไม่ต้องเสียเวลาตรวจสุ่มแบบหว่านแหอีกต่อไป ข้อสรุปครับ ข้อแรกนะครับ ไม่ใช่การแจกเงิน แต่เป็นการหาเงินให้รัฐด้วยซ้ำเป็นการดึงเศรษฐกิจนอกระบบกลับมาเพื่อสร้างรายได้ และสวัสดิการที่ยั่งยืนให้ประเทศ และเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย ที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเป็นประเทศรายได้สูง ผ่านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นไปได้จริง ข้อที่ 2 ครับ หลายประเทศทำสำเร็จมาแล้ว เป็นโมเดลที่พิสูจน์มาแล้วในต่างประเทศ เช่น ไต้หวัน บราซิล ว่าสามารถเพิ่มรายได้ภาษีได้จริง ข้อที่ 3 ครับ รางวัลคือการลงทุนสร้างระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่ให้รัฐ เงินรางวัลเปรียบเสมือนค่าลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านข้อมูลครับ เพื่อให้รัฐเนี่ยแก้ไขปัญหาได้ตรงเป้า เปลี่ยนจากการใช้งบแบบการคาดการณ์นะครับ เป็นการใช้แบบ data driven คือการมีข้อมูลแล้วก็นำไปสู่การบริหารจัดการงบประมาณต่อไป ข้อที่ 4 ครับ คนไทยทุกคนได้สิทธิ์ครับ ประชาชนทุกคนสามารถร่วมลุ้นได้และมีโอกาสได้หลายสิทธิ์ ทั้งจากการซื้อสินค้าและจากการเป็นกลุ่มเป้าหมายในฐานข้อมูลของรัฐ ข้อที่ 5 ครับ ระบบนี้ต้องมีความโปร่งใสครับ กระบวนการที่จะใช้ระบบที่โปร่งใสในการตรวจสอบ auditable เนี่ยนะครับ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยเกิดความมั่นใจ และข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายครับ ลงทุน 3,000 ล้านได้เงินคืนนับแสนล้าน เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ด้วยต้นทุนเพียงแค่ 3,000 กว่าล้านบาท แต่มีโอกาสสร้างรายได้ภาษีกลับคืนสู่ประเทศหลายแสนล้านบาทนะครับ อย่าให้ความกลัว เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนา ประเทศไทยเรา ตกขบวนไปหลายเรื่องแล้วนะครับ ทั้งเรื่องรถไฟความเร็วสูง โครงการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ ครั้งนี้เราทำ Data Infrastructure ครับ เป็นการลงทุนที่น้อยมาก อย่าให้เราต้องตกขบวนอีกครั้งเลยครับ ก็ฝากเรียนผ่านพี่น้องสื่อมวลชนไปยังพี่น้องประชาชนด้วยครับ ขอบคุณครับ เปิดให้ถามก่อนก็ได้ครับ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับเชิญเลยครับผม
อย่างนโยบายนี้ค่ะมันอาจจะไปคล้ายคลึงกับนโยบายหวยท้ายใบเสร็จของพรรคประชาชน แต่คนก็มองว่าเป็นการลอกนโยบายหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่าถ้าดูดีๆ เปรียบเทียบกันดีๆคนละเรื่องกันเลย เรากำลังลงทุนเพื่อที่จะสร้างระบบข้อมูลที่ดีที่สุด และวิธีคิดของพรรคเพื่อไทยคือการที่เข้าใจภาพรวมทั้งหมด เชื่อมโยงกันอย่างที่ตะกี้ท่านหัวหน้าได้ นำเรียนแล้ว ดูง่ายๆ ข้อมูลเหล่านี้มีความหมายเทคโนโลยีเนี่ยมันมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ การสร้างสิ่งเหล่านี้ แล้วที่สำคัญทุกอันเนี่ยเชื่อมโยงกัน สมมติว่าคุณพูดเรื่องสวัสดิการ คุณก็ต้องใช้ตังค์สมมติพูดเรื่องนู้นเรื่องสร้างอะไรต่างๆ แล้วตังค์มาจากไหน ทุกคนพูดแต่เรื่องก่อนการใช้ตังค์มีพรรคเราพูดเรื่องวิธีการหาเงินนะครับ แล้วอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ชัดเจน นอกจากนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นระบบทั้งหมดนะครับที่เชื่อมโยงกัน เมื่อสักครู่ตัวอย่างที่ชัด ขณะนี้เราบอกว่าจะให้แก้ปัญหาคือคนอาจจะมองข้ามไป คนไทยไร้จนเนี่ยมันเป็นศักดิ์ศรีที่สำคัญที่ทำให้เห็นว่าเราจัดการแก้ปัญหาของสวัสดิการได้ถูกกลุ่มถูกเป้า เราประกาศรอบแรกสิ่งที่สำคัญตัวนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ พิสูจน์ได้ว่าคนไหนนี่มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ จริงๆ คนไหนจนจริงจนไม่จริงนะครับ จะได้แก้ปัญหาได้ถูกเป้า ข้อส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับ ท่านหัวหน้าได้นำชี้แจงไปแล้ว มันคนละเรื่องกับเรื่องของที่บางพรรคพูดถึงเรื่องการแก้ปัญหาเพิ่มรายได้ให้ SME กระบวนการเรื่องกระบวนการของเราก็ไม่ยุ่งยากเข้าใจง่าย ๆเลยนะครับ เสร็จแล้วในระบบของตัวนี้เอง ผมขออนุญาตยกตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จมา 70 กว่าปีแล้ว อย่างเช่นที่ไต้หวัน ที่ไต้หวันเนี่ยนะครับก็มีการคือพยายามที่จะไปแตกใบเสร็จหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะให้กระบวนการต่างๆมันสามารถที่จะตัดลดทอนเหล่านี้ได้นะครับจนปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเรายกสิ่งที่คนอื่นก็ทำได้สำเร็จแล้วมาประยุกต์ใช้กับเมืองไทยและได้ผลดีกว่าใหญ่กว่านะครับไม่เพียงแต่เป็นการหาเงินแต่เป็นการเชื่อมโยงระบบข้อมูลซึ่งเป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยคิดทั้งครบกระบวนการครับ
มีพี่น้องจากทางบ้านถามว่าทำไมจะต้องมีการแยกเฉพาะกลุ่มทำไมไม่เป็นระบบถ้วนหน้าแล้วก็เป็นสุ่มคะ
ขออนุญาตนะครับคือระบบถ้วนหน้าคือคนที่มีสิทธิ์ที่ซื้อของถ้วนหน้าเลยใช่ไหมครับทุกคนแล้วไม่ใช่สิทธิ์เดียวนะครับวันละ5สิทธิ์ คุณใส่ใบเสร็จ1ใบนะครับคุณมีโอกาสถ้าถูกจับได้ถึง5ครั้งถ้า2ใบคุณ10ครั้งอันนี้ถ้วนหน้านะครับเพราะส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญที่จะเป็นคนที่จูงใจให้คนเข้าระบบ แล้วแก้ปัญหาเงินที่อยู่ที่9ล้านล้านที่อยู่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีนะครับ นั้น9ล้านล้านนี่ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของเงินที่รายได้ของเราที่บันทึกนะครับปัจจุบันนี้ GDP ที่บันทึกไว้นี่นะครับประมาณ18ถึง19ล้านล้าน นะครับอันนี้เพราะนั้น9ล้านล้านคือครึ่งหนึ่งถ้าคุณเอาครึ่งหนึ่งขึ้นมาบนโต๊ะได้นะครับแล้วเข้าอยู่ในระบบได้มันเป็นประโยชน์มหาศาล เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นวิธีคิดที่เราใช้ วัฒนธรรมของคนไทยนะครับที่รู้สึกอยาก มีความหวังนะครับอันนี้มาใช้ประกอบกันนะครับผมว่าเป็นวิธีที่เราคิดได้ครบครับ
มองว่านโยบายนี้ค่ะจะไม่ยิ่งเป็นการสร้างหนี้ให้กับประชาชนใช่ไหมคะเพราะว่าจะยิ่งเป็นการซื้อสินค้าเพื่อที่จะได้มีสิทธิ์ในการชิงรางวัลจากใบเสร็จอะ
นโยบายนี้ไม่ใช่การกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจก่อน นะครับ นโยบายนี้ไม่ใช่เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ ตัวเลขที่เราบอกเนี่ยพูดถึงการเอา informal economy เศรษฐกิจที่มันอยู่ข้างล่างขึ้นมาเป็นข้างบนนะครับ เพื่อที่รัฐจะสามารถจัดเก็บรายได้จาก VAT เท่านั้นนะครับ เพิ่มขึ้นได้ นะครับ ในส่วนของการบริโภคเนี่ยนโยบายนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดการบริโภคที่เพิ่มขึ้นครับ คนก็ยังจับจ่ายใช้สอยตามปกติ กระบวนการกระตุ้นการบริโภคจะเป็นนโยบายอื่นที่จะต้องเติมเข้าไปทีหลังนะครับ
แล้วเพิ่มอีกนิดนึงครับ ไม่มีตรงไหนต้องเพิ่มค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเหมือนกับให้โอกาสที่ทุกคนเนี่ยนะฮะคือ4กลุ่มที่เป็นเป้าหมายคือคนที่มีได้ทำคุณบุญคุณนะครับแล้วก็อาจจะถูกละเลยเร็วๆนี้ผู้สูงอายุนะครับที่เราบอกอายุ60ปีขึ้นไปนะครับขณะนี้มี 14.5 ล้านคนนะครับกลุ่มพวกนี้เนี่ยเราเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วสภาพัฒน์เพิ่งกับ ได้มีการประกาศโดยว่าคนที่มีรายรับไม่พอค่าใช้จ่าย ตั้งแต่คืออยู่ที่อายุ57ปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้ถ้าเราดูแลกันอย่างทั่วถึงนะครับด้วยสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยครับ
มีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมครับ นอกเหนือจากนโยบายนี้คำถามอื่นๆก็ได้นะครับผม
อย่างเมื่อวานเวทีพรรคประชาชนเขาประกาศค่ะว่าถ้าชนะขาดเนี่ยก็ต้องให้ห่าง 30-40 ที่นั่งในมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง ว่าจะต้องเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
พวกเราก็อยากได้อย่างนั้นครับเราก็กะว่าจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็กะว่าจะห่างที่สอง เยอะตัวพอตัวอยู่เหมือนกันครับ ก็ทุกพรรคนะครับถ้าคาดว่าจะเป็นแกนนำเพื่อไทยก็เช่นเดียวกันครับตรงนี้อยู่ที่ประชาชนเป็นคนตัดสินครับ
กังวลกระแสคุณพิธาไหมคะเพราะว่ากลับมาช่วงโค้งสุดท้ายทำให้เหมือนกระแสอาจจะดีขึ้นแล้วก็ จะมีชื่อขึ้นมา
เป็นเพราะ
ไม่เป็นเรื่องปกตินะครับทุกพรรคการเมืองช่วงนี้ก็ลงพบปะพี่น้องประชาชนรู้สึกดีครับอยากให้ทุกพรรคลงไปพบประชาชนให้มากขึ้นนะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราเน้นในเรื่องนี้มาโดยตลอดอย่างแรกผู้สมัครของเราเดินหาพี่น้องประชาชน
คนนี้
เต็มที่นะครับแล้วก็ไปทุกหมู่บ้านไปทุกจุดนะครับสองคือการปราศัยของพวกเราจะเห็นนะครับพวกผมเนี่ยเน้นเรื่องของการปราศัยเพื่อเราจะพบพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดนะครับวันนี้หลายพรรคการเมืองก็เริ่มที่จะจัดปราศัยเริ่มที่จะพบประชาชนเป็นสิ่งที่ดีครับการนำเสนอ แนวคิดอุดมการณ์และที่สำคัญคือการนำเสนอนโยบายต่อประชาชนนะครับพรรคเพื่อไทยเรายืนยันตั้งแต่ต้นของการเลือกตั้งว่าการเลือกตั้งเป็นเรื่องของประชาชนที่เราจะต้องบอกเขาว่านโยบายของแต่ละพรรคคืออะไรและเราจะนำพาประเทศไปทางไหนนะครับช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาดำเนินเหมือนกับที่เราได้บอกมาเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีต่อเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพของระบอบประชาธิปไตยนะครับให้ประชาชนได้มีโอกาสได้คิดแล้วก็ได้พิจารณาจากเรื่องของนโยบายนะครับเพราะฉะนั้นก็ดีครับไม่ว่าใครจะกลับมา หรือใครจะไปพบปะพี่น้องประชาชนเราเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมด
ขออนุญาตเพิ่มเติมตรงนี้ ท่านหัวหน้าพูดเรื่องนโยบายที่สำคัญเวลาทุกครั้งของการเลือกตั้งคือการแข่งขันในเชิงนโยบาย เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าเราจะสนใจในเรื่องการสร้างสรรค์นโยบายนะครับและมีการแข่งขันกันเพราะนั้นนี่ ยิ่งดีใหญ่เลยครับต่างคนต่างเสนอขึ้นมาแล้วก็ดูซิว่าของใครดีกว่าเป็นโอกาสสำคัญของประชาชนที่จะเลือกอนาคตเราเชื่อมั่นในแนวทางนี้ตั้งแต่ตั้งเป็นพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทยครับ
ถามเรื่องประกันสังคมหน่อยค่ะ ตอนนี้หลายพรรคก็เริ่มพูดถึงทางเพื่อไทยมีนโยบายอะไรเกี่ยวกับส่วนนี้ไหมคะ
ขออนุญาตตอบนะครับ พรรคเพื่อไทยยึดมั่นหัวใจคือประชาชนทุกคนนี้นะครับเราดูแลหมดและเรายึดมั่นในหลักประชาธิปไตย สิทธิต่างๆเราต้องดูแล นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในกระบวนการต่างๆที่ไม่ชอบมาพากลทำให้มันผิดเพี้ยนไปนะครับเหมือนอย่างกฎกติกาหลายเรื่องที่ไม่ถูกต้องเรายืนยันทุกเรื่อง สำหรับกระบวนการที่พูดถึงนะครับอันนี้ในเรื่องของหลักประชาธิปไตยเองถ้าหากว่า ผู้มีสิทธิ์ นะครับผู้มีสิทธิ์คือผู้ประกันตนเนี่ยครับมีสิทธิ์เลือกตัวแทนของตัวเองไม่น่าจะต้อง จำกัดหนึ่งเป็นหนึ่งคนน่าจะ สามารถเลือกได้ตามสิทธิ์ที่ตัวแทนของคนเองพูดง่ายๆคือน่าจะหนึ่งคนเลือกได้7คนผมยกตัวอย่างนะครับ ผมพอดีเป็นแพทยสภานะครับผมเองเป็นสมาชิก1คนผมมีสิทธิ์เลือกได้33 30 กว่าท่านนะครับเต็มคณะนะครับไม่ได้ถูกจำกัดว่า1สิทธิ์1เสียงเหมือนคนพยายามจะผิดเพี้ยนเรื่องพวกนี้เรารับไม่ได้ เรื่องที่2ผมว่าเรื่องสิทธิประโยชน์ นะครับเรื่องสิทธิประโยชน์นี่นะครับระหว่างที่เราเป็นรัฐบาลนี่มี ในฐานะอดีตเลขาธิการนายกได้พยายามที่จะเอาสปสช.นั่นนะครับแล้วผนวกกับกองทุนประกันสังคมในเรื่องการดูแลมาแล้วนะครับแต่บังเอิญอยู่ช่วงระหว่างกลางที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ประการที่3เราเน้นหนักในเรื่องการต่อต้านคอร์รัปชัน ถ้าเอาจำให้ดีนะครับ ตอนที่มีการตรวจของคณะเรื่องของตึกสกายไนน์นะครับเลขาธิการคณะกรรมการคือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อในตึกสกายไนน์ถูกตั้งคณะกรรมการสอบสุดท้ายพอมาถึงรายงานชัดเจนว่ามันมีความไม่ชอบมาพากล ผู้ที่ตัดสินใจนะครับคือรัฐมนตรีแรงงานพงศ์กวิน จึงรุ่งเรืองกิจนะครับท่านได้ตัดสินใจนะครับเสนอให้ทางครม.นะครับโอนย้าย ปลัดซึ่งเป็นอดีตเลขาธิการของ กองทุนประกันสังคมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสกายไนน์ออกมาเสียก่อนเพื่อให้การตรวจสอบต่างๆโปร่งใสดำเนินต่อไปบังเอิญว่าเราไม่ได้อยู่ต่อนะครับไม่งั้นป่านนี้ชัดเจนไปแล้ว ขอบคุณครับ
ขออนุญาตเสริมเรื่องนี้นะคือเราพรรคเพื่อไทยเนี่ยเห็นด้วยกับเรื่องความโปร่งใสในการบริหารจัดการกองทุนประกันสังคมนะครับแล้วก็เราก็เห็นด้วยที่จะผลักดันให้ผลตอบแทนของประกันสังคมเนี่ยสูงขึ้นเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าในอนาคตเนี่ยถ้ารายได้ไม่สูงเพียงพอเนี่ยรายจ่ายมันจะมากเกินไปและทำให้กองทุนประกันสังคมไม่สามารถยืนอยู่ได้ด้วยตนเองนะครับเพราะฉะนั้นที่คุณหมอพรหมินทร์ได้กล่าวไปในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยเรื่องความโปร่งใสเนี่ยรัฐมนตรีพงศ์กวิน จึงรุ่งเรืองกิจนะครับผมก็ได้ จัดการโยกย้ายข้าราชการระดับสูงนะครับหลังจากที่มีผลตรวจสอบชัดเจนว่ามีความเกี่ยวพันกับการจัดซื้อจัดจ้างตึกสกายไนน์นะครับแล้วก็มีข้าราชการระดับสูงอีกหลายท่านในกระทรวงแรงงานที่ถูกโยกย้ายออกมาจากตำแหน่งนะครับเพื่อตอนนั้นเพื่อที่เราจะเตรียมเข้าไป จัดการทำให้มีความโปร่งใสมากขึ้นนะครับผมส่วนในเรื่องการบริหารจัดการ portfolio ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยคือเราเห็นด้วยอยู่แล้วตอนนั้นรัฐมนตรีพงศ์กวินก็มีความคิดว่าควรจะต้องดูโมเดลของกบขนะครับซึ่งเอาเอกชนเข้ามาที่มันเป็นมืออาชีพในการบริหารการลงทุนเนี่ยเข้ามาช่วยบริหารนะครับ ถ้ามีเสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยนโยบายเหล่านี้ถูกขับเคลื่อนต่อได้อย่างแน่นอนนะครับน่าเสียดายที่เรามีระยะเวลาสั้นเกินไปนะครับแต่ในภาพใหญ่เมื่อกี้อย่างที่คุณหมอพมินบอกไปนะครับเราควรจะมาดูให้ดีว่าระหว่างกองทุนประกันสังคมกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแล้วก็สวัสดิการของข้าราชการเนี่ยแต่ละกองทุนเนี่ยควรมีการบริหารร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพยังไงเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าถึงสวัสดิการเหล่านี้อย่างเท่าเทียมกันนะครับให้เงินชดเชยที่ประชาชนได้จากการที่จ่ายเข้าไปในกองทุนประกันสังคมเนี่ยมีอยู่ในเรทที่เหมาะสมนะครับเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายครับผมขอบคุณครับ
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่งฮะเรื่องประกันสังคมเป็นพระราชบัญญัติประกันสังคมปี 2533 นะครับณวันนั้นเนี่ยเรายังไม่มีอีกหลายกองทุนที่เติมมาเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญนะครับมันดูแลหลายส่วนเรื่องสวัสดิการคนตกงานบ้างคน เรื่องของสวัสดิการตอน เกษียณอายุต่างๆนะครับเต็มไปหมดดูแลรักษาพยาบาลเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์แยกแยะจัดหมวดหมู่ให้ถูกต้องเป็นเรื่องสำคัญอันนี้อันที่หนึ่งก่อนนะครับอันที่สองเฉพาะส่วนที่จะต้องไปลงทุนเฉพาะส่วนที่จะต้องไปลงทุนนะครับก็ควรจะต้องให้เห็นด้วยอย่างยิ่งว่าจะต้องให้เป็นมืออาชีพในการจัดการเหมือนอย่างกฟผ.นะครับ อันนี้ชัดเจน